สวัสดีครับ Motorbike Guru Thailand by checkraka .คอม นะครับ วันนี้เราจะพามาชิมของหวานอร่อยๆกับกาแฟกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู YAMAHA NMAX นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง รับรองว่าน่าสนใจแน่ๆ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ YAMAHA NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาพร้อมเทคโนโลยี Blue Core NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของไฟหน้า ซึ่งจะเป็น Full LED ก็คือจะมีทั้งไฟต่ำและไฟสูง ในส่วนไฟหรี่ก็จะอยู่ด้านบนทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ที่แฟริ่งด้านข้าง ซึ่งเห็นชัดเจนส่องสว่างนะครับ ระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็น ABS ซึ่งที่จานดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีร่องร่องเป็นหลุมๆหลุมๆอยู่กลมๆด้านในของดิสเบรกที ซึ่งเป็นตัวสำหรับให้เซ็นเซอร์ ABS จับการทำงานของล้อ เมื่อล้อล็อกตายเนี่ยเขาจะสั่งให้ปั๊มเบรกเนี่ย ABS ทำงานทันที ส่งผลให้การทรงตัวในเวลาเบรกกระทันหันเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็แม่นยำในการเบรกนะครับ ปลอดภัยด้วยครับ ในส่วนของตัวถังและสีก็จะเป็น two-tone นะครับ ซึ่ง NMAX นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่สี มีแดงเทา ดำเทา ขาวเทา และน้ำตาลเทานะครับ เครื่องยนต์นะครับ Blue Core เป็นเทคโนโลยีที่ YAMAHA เนี่ยล้ำหน้าไปมาก เสื้อสูบกระบอกสูบ Diasil นะครับ ตัวเพลาข้อเหวี่ยงกับแกนสลักลูกสูบเนี่ยทำมุมเยื้องกันนิดนึงเพื่อให้ลดแรงเสียดทานทางด้านผนังลูกสูบนั่นเอง ซึ่งทำให้การเคลื่อนที่ของลูกสูบกับกระบอกสูบเนี่ยคล่องตัวมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ส่งผลให้อัตราเร่งดี เครื่องยนต์ของ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าใคร ซึ่งเป็นระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ทำให้กำลังเนี่ยมาตั้งแต่รอบต่ำๆ เพราะว่าเราจะมีวาล์วแปรผันเนี่ยช่วยในการเพิ่มปริมาณอากาศเข้าไปในกระบอกสูบมากขึ้นตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง สำหรับช่วงล่างตัวนี้นะครับก็จะพิเศษนิดนึงก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยเป็น telescopic นะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นโช้คพร้อมสปริงเนี่ยเป็นโช้คคู่ ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี ไม่ว่าเราจะนั่งซ้อนสองคนน้ำหนักตัวขนาดไหนก็ตามเนี่ยแรงเด้งแรงอะไรสามารถทำได้ดีทีเดียว แล้วก็เวลาขับเร็วๆเนี่ยค่อนข้างเกาะถนนนะครับ สำหรับยางนะครับ ยางตัวนี้ก็จะให้เป็นยางในแบบ tubeless มา ซึ่งเป็นยางหน้ากว้าง เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น เพิ่มเนื้อที่ในการยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับ เป็นล้อขนาด สิบสาม นิ้วทั้งหน้าและหลังนะครับ เบาะก็กว้างนะครับ สามารถเก็บกระเป๋าเอกสารได้ เก็บของที่เราจำเป็นจะต้องติดตัวไปด้วยได้สบายๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ลองทดสอบ YAMAHA NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ซึ่งประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันอัตราเร่งซึ่งค่อนข้างดีทีเดียว รถตัวนี้เนี่ยเหมาะกับขับในเมืองคล่องตัวนะครับ เพราะว่าเห็นคันใหญ่เงี้ยแต่สามารถที่จะซอกแซกไปตามช่องทางเล็กๆได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทางตรงทางโล่งเนี่ยโอ้โหสามารถบิดได้ได้ดั่งใจจริงๆ ซึ่งกำลังเนี่ยเหลือๆเลย และที่สำคัญคือนั่งสบายครับขับสบายทุกท่าทาง เพราะฉะนั้น YAMAHA NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของคนที่ต้องการไลฟ์สไตล์ที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจคุ้มค่าจริงๆครับ ราคาเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทเท่านั้น สำหรับรถแบบนี้ผมว่า น่าลองนะ